ขอเชิญพี่ชุนด้านหน้าเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอเสียงปิติยินดีและปรบมือให้กับครอบครัวพี่น้องจะขอยกมือไหว้ทุกท่านผู้มีเกียรตินะครับ แล้วมือทั้งสองของเขานั้นจะล้างเท้าแม่ ซึ่งให้เรามาตลอดชีวิตนำโดยพี่ใหญ่
ค่ะ ค่ะเฮียชุนค่ะ สมนึกประภาจิตค่ะ
ครับก้มกราบเท้าแม่นะครับเขาบอกว่าล้างเท้าแม่แล้วนำเท้าแม่เนี่ย
ผู้จุดประกาย ซีเอช Promotion นะคะ
มาแตะหน้าตัวเองเป็นสิริมงคลลบครั้งใดก็ชนะทุกครั้งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ แอนยืนอยู่บนเวทีก็ขนลุกนะคะ
อย่าพึ่งนะคะเตรียมตัวนะครับ
สิ่งหนึ่งที่แอนเห็นนะคะ ตั้งแต่เช้าเราเห็นความรัก
นี่คือความรักจริงนะครับ
ของพี่น้องทั้งแปดท่านนะคะ
แล้วก็บุคคลท่านนี้ติดภารกิจก็เลยบอกว่าโย่งเอาเพลงนี้ไปเปิดด้วยพี่ชุนก็เป็นคนดีครับขอเสียงให้ปรบมือกับเจ้าของเพลงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
เขาขอมอบเพลงนี้มานะครับ
อิ่มอุ่นนะคะ
แม่ให้พรลูกทุกคนแล้วพี่ชุนจะมานั่งข้างๆรอน้องๆทุกคนนะครับพี่ชุนมานั่งข้างๆแม่นะครับด้านนี้นะครับ ด้านเสือเลยครับ
อุ่นใดๆโลกนี้มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน
ก็เห็นลูกนะครับมือทั้งสองก้มกราบเท้าแม่
อ้อมกอดแม่ตะโก
เราไม่ต้องอายใคร
รักเจ้าจึงปลูก
แม่ให้ทุกอย่าง แม่สอนว่าชุน
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ลูกเป็นคนโต ต้องรักน้องมีเหตุมีผล
ไม่อยากจากไปไกล
กตัญญูต่อแผ่นดินนะลูก
แม้เพียงครึ่ง
ความรักใดไม่
ขอเสียงปรบมือนะครับนี่คือพี่รองนะครับ
ไม่ยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่
ให้กายเรา
พี่สาม
นะคะ
ใกล้
น้ำตาลูกน้ำตาแม่แห่งความปิติ
ให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ
นี่คือ ก้มกราบเท้าแม่ นะครับ
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
นำน้ำล้างเท้าให้แม่
อิ่มใดๆโลกนี้มีเทียบเทียม
เก้าเดือน แม่จะกินอะไรแม่ก็ต้องระมัดระวัง ชอบผัดเผ็ดก็กินไม่ได้ลูกอยู่ในท้อง
อิ่มอกอิ่มใจ
แม่กับพ่อรักกันมาก
อิ่มรักลูกหลับนอน
แม่ภูมิใจที่ลูก แปดคนเป็นคนดี
น้ำนมจากอก
ค่ะ
มีศักดิ์มีศรีในสังคม
อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือน
ธีระประภาจิตจึงรุ่งเรือง
พร่ำสอน
ตลอดไปนะครับ
สอนสั่ง ให้เจ้า
แม่ภูมิใจครับนี่คือน้องคนที่
เด็กดี ให้เจ้ามี
คนที่ คนที่
พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
และผมก็กราบเรียนว่าลูกครบ
ใช่
แปดท่านเสร็จนะครับ
เพียง อิ่มท้อ
เรา พบกับซีรีส์
ง
วี ทีอาร์
ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการ
ผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีแต่ให้กับสังคมมาตลอด สอน line dance การเต้นฟรีกับเรานะครับแม่รักเรา
ไอ อุ่นไอรัก
ก้มกราบเท้าแม่อย่าได้อาย
ละมุน
เบื้องหน้าของท่านคือแม่ของ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่ม
ครับ แล้วแม่จะกอดลูกทุกคนอย่างที่แม่ทำปฏิบัติเสมอๆนะครับ ขอบคุณพี่สิบุญเลี้ยงนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาท่านติดธุระมาได้ท่านได้มอบพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธรให้พี่ชุนด้วยนะครับ
ความหมายของบทเพลงนี้สื่อให้เห็นถึง
ซึ้งมากเลยครับ
ความอบอุ่นของ
กอดแม่ครับ
ลูกๆกับคุณแม่ด้วย
นี่คือน้ำตาจริงๆที่อบอุ่น โดยมีพี่ใหญ่คือพี่ชุนของเรา
ค่ะเป็นผู้นำน้องๆนะ
นี่ก็คือลูกชายของแม่ปรบมืออีกคนด้วยครับ ทำงานเก่งขยันนะครับ
พี่เทียนะคะคุณสมคิดเทียระประภาจิต
ให้กายเรา
ใช่
ใกล้กันให้ดวงตา
ถ้าเรารักแม่เราทำอย่างนี้พี่ชุนบอกว่า
ใกล้ตา ให้ดวงใจ
กราบเท้าแม่ปีหนึ่งอย่างน้อยสองครั้ง
เราสองเชื่อม
ค่ะ
คล้ายวันเกิดแม่
โยงผูกพัน
กับคล้ายวันเกิดของเรา เพราะพี่ชุนพูดไปว่า
ให้เจ้าเป็น
ลูกมีบ้านของตนเองทำอย่างที่ผมทำ
เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น
วันนี้ก็เป็น
ความหวังของแม่ต่อไป
กุนซือของพี่น้องด้วยนะครับ โดยมีพี่ชุนเป็นกุนซือใหญ่
ใช่
ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ยพี่ชุนคือจูกัดเหลียง
เพียงอิ่มท้อง
ค่ะ
คือคนที่วางระบบกฎเกณฑ์ให้ดีงาม
ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
กอดแม่ครับนี่ครับหอมแม่นะครับ
ไออุ่น
ทำจากหัวใจครับแม่ไม่รู้ตัวว่าเรื่องนี้จะทำออกมานะครับ
ไอรัก
และนี่ก็คือ
ละมุน ขอน้ำนมอุ่น
คนนี้ชอบกินหมูเต๊ะชอบกินขาหมูแม่ก็ตามใจ
ให้ลูกดื่มกิน
จนทุกวันนี้ดูเอานะครับหุ่นเดียวกับพี่นิ่มเลย นะครับรักแม่มากนะครับ
คุณเปิ้ลนะคะมันธนาสมบูรณ์ค่ะ
น้องเล็กของเรานะครับแล้วเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าแถวนั่งกันถ่ายรูปและก็จะมี
น้องเล็กนะคะ ค่ะ
วี ที อาร์ ของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผมรักมาก
ค่ะ
นะครับ
อันก็เชื่อว่าพี่น้องคาวบอยก็รักเช่นกัน
ใช่ครับขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทุกๆจังหวัดที่มานะครับจังหวัดตากนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะครับท่านผู้ว่าสุริยะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปราภาสบัณฑิตนะครับและภริยาเมื่อช่วงเช้ามาแล้วนะครับ
เมื่อช่วงเช้านะคะ
ล้างเท้าแม่ดูแลแม่นะครับ
เขาบอกว่าการปรนนิบัติต่อแม่นะคะ
ใช่ครับ
เป็นพรอันหนึ่งสำหรับลูกๆที่จะทำให้เจริญก้าวหน้าในการทำงานแล้วก็ในชีวิตของตัว
ยิ่งใหญ่ ครับ ใช่ครับ
ได้
เอง
จริงครับคุณแอน
ค่ะ
โลกนี้มีเทียบ
อย่าอายที่จะก้มกราบเท้าแม่ผมไปถึงพิษณุโลกผมก็ทำอย่างนี้
ค่ะ
อุ่นอกอ้อมแขน
เพราะผมรู้พี่ชุนทำ สิ่งดีงามให้ผมเป็นตัวอย่าง
อ้อมกอดแม่ประคอง
แล้วแม่ก็จะพูดว่าทูลหัวของแม่
รักเจ้าจึงปล
ค่ะ
ลมก็เป็นสายพัดผ่านให้รับรู้ว่า
ูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ธาตุดินน้ำลมไฟได้ประกาศสิทธิ์ให้เรารู้ว่านี่คือบุคคลที่ควรบูชา
ไม่อยากจาก ไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน
ขอเชิญทั้งแปดท่าน
ทั้งแปดท่านนั่งข้างแม่เพื่อให้
ได้ได้นั่งด้านข้างๆคุณแม่
ให้กายเรา
สื่อมวลชนถ่ายภาพครับพี่ชุนนั่งข้างแม่น้องคนรองเชิญครับ
ใกล้ ให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ
เชิญค่ะ จะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะที่จะ
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
อยู่ในความประทับใจของทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ครับ นั่งอย่างเต็มภาคภูมิใจนะครับถ้าสบายใจ
อิ่มใดๆโลกนี้มีเทียบเทียม
ลูกมาด้านนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
อิ่มรักลูกหลับนอน
สิ่งที่ดีงามปรากฏคือความดี บูชาคนที่ควรบูชา
น้ำนมจากนม
ขอให้ทุกท่านยืนขึ้นและปรบมือให้นานที่สุดในโลก
อาหารของความ แม่พร่ำเรียน
ให้กับครอบครัวของพี่ชูนครับปรบมือยืนขึ้นครับ
พร่ำสอน
ครอบครัวธีระประภาจิตนะ
นานๆ
สอนสั่ง
คะ
พี่น้องทุกคนยกมือไหว้ท่านผู้มีเกียรติครับขอบคุณครับ
ให้เจ้าเก่ง
เชื่อมั่นค่ะว่า
นี่คือพี่น้องทุกคนนะครับ
ให้เจ้ามี
เสียงปรบมือในวันนี้
ดังและนานด้วยครับทำด้วย
ที่กึกก้อง
ให้เจ้า
นานนะครับ
นะคะ
เป็น
จะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่จะทำให้เฮียชุนได้มีกำลังในการที่จะทำสิ่งดีๆต่อไป
ความหวังของแม่ต่อ
พร้อมกับพี่ๆน้องๆเป็นภาพที่ขอ
เรื่อยๆนะคะ
ใช่
บันทึกไว้
ค่ะ
ในประวัติศาสตร์เสาร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม พระพุทธศักราชที่
ที่ลูก
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบห้า
เพราะต้องก
ห้า
ค่ะ
าร
ขอเชิญท่านนั่งได้นะครับขอบคุณนะครับ เล่นเอาท่านประธานสภาเขตจอมทองน้ำตาคลอและพี่นิ่มก็ก็รักคุณพ่อคุณ
ไอรัก
ใช่ค่ะ
แม่มากนะครับ
ละมุน
อยากจะบอกว่าเราอยู่บนเวทีความรู้สึกของเราตรงนี้ไม่แตกต่างจากท่าน
ขอน้ำนม
ครับ
นะคะ
และขอเชิญทุกท่านมายืนมานั่งด้านหน้าแม่นะครับทั้งหมดเลยครับมานั่งด้านแม่และกราบพร้อมกันครับนั่งด้านหน้าแม่และกราบพร้อมกันครับซึ่งถือว่าเป็นรัตนตรัยแห่งความดีงามลูกทุกคนประนมมือ พิธีกรคุกเข่านิดนึงครับ ก้มกราบเท้าแม่และปรบมือนานๆครับอย่าเพิ่งเงยขึ้นมาครับ แม่ปลื้มครับ แม่ไหนของลูกครับ พี่ชุนกอดแม่เป็นผู้แทนกอดแม่ครับลูกๆทุกคนได้กอดแม่หมดครับ จงทำอย่างนี้ทุกๆปีเจริญรุ่งเรือง
ใกล้กัน
อวยทรัพย์อวยยศ
ให้ดวงตา
จิกปึ้งบวงหลีแซ
ปาก ให้ดวงใจ
อีเฮงลงปรบมือดังๆคร
เราสอังเชื่อมโยงผูกพัน
บ เราโชคดีได้พิธีกรเก่งอย่างคุณแอนนะครับแล้วก็ตัวผมเองก็ตั้งใจมาครั้งนี้ด้วยนะครับ
ให้เจ้า ให้เจ้า
ขอ เอ่อขออนุญาตครอบครัวยังยืนอยู่ด้านบนนะคะ
ให้เจ้า
เพื่อให้แม่ได้พูดอะไรกับเราครับ
ค่ะ
ความหวังของแม่ต่อไป
นี่แหละครับคือความจริงครับ นี่ลูกชายคนที่แม่รักลูกสาวคนที่แม่รักทุกคนนะครับ
อิ่มท้อ
ขอบพระคุณคุณนิติภูมินวรัตน์นะครับพูดคำคมไว้ว่า
ง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการ
แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างของเราครับ เอ่อหอมให้เท่าๆกันนะครับคนนี้คนนี้นานนะครับ
ไออุ่น ไอ
อันนี้พิธีกรก็เห็นนะครับขอกราบเรียนเชิญแม่ลูกๆนั่งใกล้ๆแม่เป็นพยานเป็นนิดนึงครับขอแม่เชิญกล่าวกับลูกๆ
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ด้วยกัน เอาละครับแม่จะพูดนะครับแม่บอกแม่พูดไม่เก่ง เองอยู่ใกล้ๆแม่แล้วกัน <laughs> แม่เชิญครับกล่าวขอบคุณเลยครับ
ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณในความดีของลูกๆ
ขอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณในความดีของลูกๆนะคะ
ขอให้ทุกคนรักแม่
คนรักแม่
ดิฉันรักลูกทุกๆคนผมกระซิบเบามากเลยนะครับ
เออฉันรักลูก ฉันรักลูกทุกๆคนค่ะ
ครับ
เบามากค่ะกระซิบเบามากนะคะ
ครับ และก็ขอให้ตัวแทนทั้งสองคนนี้พี่เตียงกับพี่นะครับหอมแม่ด้านทั้งสองฝั่งเลยครับแม่โน้ตเอาไว้ในมือผมแล้วขออ่านหน่อยหนึ่งนะครับ
พี่โยงนะคะ
แม่อยากบอกว่าแม่รักลูกทุกคน แม่ภูมิใจในตัวชุนมากที่หนูเป็นพี่คนโตที่ดีและรักน้องอยู่เสมอเกื้อกูลน้องทุกสิ่งทุกอย่างหนูเป็นลูกที่แม่รักที่สุดแม่รู้ว่าเด็กๆหนูชอบคาวบอยเพราะมีซีดีหนังคาวบอยทีไรลูกก็ต้องขอซื้อมาดูทุกทีลูกทำความฝันเป็นจริงความฝันของลูกลูกเคยเล่าให้แม่ฟังว่ามีสองด้านความฝันและก็ความเป็นจริงและลูกก็ทำความฝันเป็นความจริงแม่ขอให้ลูกชุนหอมแม่แม่ก็ภูมิใจที่สุดในโลกขอเชิญแม่ ขอเชิญพี่ชุนครับหอมแม่ด้วยครับ นี่คือลูกที่แม่ภูมิใจนะครับ และขอให้แม่ก็บอกทอนท้ายว่าขอให้พี่น้องทุกคนรักกันและสามัคคีต่อกันนะครับ มีภาพภาพหนึ่งขออนุญาตสุดท้ายนะครับก็จะจบแล้วขอให้พี่น้องมายืนด้านหลังแล้วก็กอดกันเป็นพี่น้องเป็นแถวยาวครับเชิญครับ
ค่ะ
รักเจ้าจึงปลูก
ท่านผู้ชมและผู้มีเกียรติครับผมอาจารย์นพดลบุรกสิกรภูมิใจความดีเหล่านี้
รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่แตกต่าง
ปรบมือดังๆครับพี่น้องสัญญาไว้สามัคคีต่อกันรักกัน
ไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน
จักเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้ได้
และลมหายใจแรกของเราก็คือแผ่นดินไทยอันเป็นที่รัก
ใกล้ ให้ดวงตา
อันมีเหนือหัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเหนือหัวสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและพระมหากษัตริย์ธิราธิราชเจ้าทุกองค์ปรบมือดังๆครับ
ใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
ขอบคุณ
พิธีกรคุกเข่าขอบคุณ
โลกนี้มีเทียบเทียม
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณ
อิ่มอกอิ่มใจ
คมบัญชาสิทธิ์ใช่ไหมคะด้านบนเวทีค่ะ
อิ่มรักลูก
เชิญเลยครับ
ท่านจะ
หลับนอน
ท่านเป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนและหนังสือพิมพ์วิทยุและ
น้ำนมจากอก
โอ้ท่านให้ความ
โทรทัศน์แห่ง
อ
กรุณาอย่าง
ประเทศไทยนะคะ
าของความ
ยิ่งนะครับ
ค่ะ
ปรบมือให้กับท่านด้วยครับ
ท่านได้นำหลวงพ่อโตนะคะมามอบให้กับเฮียชุนซึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลในการขึ้นบ้านใหม่ในวันนี้ค่ะ
พร่ำเตือน พร่ำสอน สอนสั่ง
ปีนี้ปีมังกรสมเด็จ
ค่ะ
ให้เจ้า
พระจันทร์โตทรงประสูติปีมังกร
เด็กดี
ใครมีภาพสมเด็จโตอยู่ในกระเป๋าตังค์ถือว่าจะชงดีงามชงรุ่งเรืองครับ
ให้เจ้า ให้เจ้าเป็น
ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนสมาคมสื่อมวลชนนะครับ
ความหวังของแม่ต่อไป
รักแม่มากๆนะครับแม่เดินผ่านยังบอกเลยว่าเดี๋ยวใส่ซองให้ลูกสองคนด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทานในสมัยสมเด็จพระเอกาทศรสว่าสมเด็จพระราชมุนี
ค่ะ ค่ะ
สามีคุณูปการครับหลวงปู่ทวดแจกให้หน้างาน
เป็นพลังงานสเกล่าด้วยนะคะ
ประกันสเกล่าด้วยทุกท่านนะครับ
ห้าร้อย
ปรบมือกับท่านสื่อมวลชนของเราครับท่านเป็นผู้ใหญ่ของเรามอบพระหลวงปู่ทวดทุกองค์เลยนะครับ ครับ
ด้านหลังห้าร้อยองค์นะคะ
ขออนุญาตดู presentation พี่ชุนนะครับแล้วจะได้ชมเลยนะ presentation พี่ชุนครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับพี่อีทครับพี่อีทครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับน้องแอนครับเชิญด้านนี้ครับ
ค่ะ
สำคัญตอนนี้ก็คือ วี ที อาร์
ค่ะ
Love Story Presentation
ของ
นายชุนพี่ชายของเรา
คุณสมนึกประภาจิตนั่นเองค่ะ
และตอนนี้คุณแอนก็กับผมก็พร้อมแล้วกับทุกท่านจะชมนะครับขอให้รักพี่ชุนรักด้วยความดีงามและพี่ชุนก็รักทุกคนนะครับปรบมือให้กับพี่ชุนดังๆครับพบกับ
ค่ะ
วี ที อาร์ ของพี่ชุน Love Story ครับ
เชิญค่ะ
ดูแล้วเหมือนงานแต่งงานพี่ชุนเลยครับเชิญครับ
ค่ะ
ทเวนตี้ Century Fox ภูมิใจเสนอ ไปได้ป่ะ
ในวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ในซอยทวีธาภิเษก กรุงเทพมหานคร ครอบครัวแซ่เอี้ยง ได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ เด็กชายตัวน้อยของคุณพ่อบุญรงค์แซ่เอี้ยง และคุณแม่ไหนแซ่เหลา
รักที่สุดในโลก เดี๋ยววันหลังไปหาแล้วให้รางวัลด้วยนะ ปีนี้ยังไม่ได้รับรางวัลเลย
ทำให้คุณพ่อบุญยกและคุณแม่ไหน จะต้องส่งเสียให้ลูกๆเรียนหนังสือถึงเจ็ดคนจากลูกทั้งหมดแปดคน ทำให้คุณพ่อบุญยกและคุณแม่ไหนต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินส่งลูกๆเรียนหนังสือ คุณสมนึกเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ดจากโรงเรียนประถมทวีธาภิเษก และมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนทวีธาภิเษกระหว่างเรียนชั้นม สาม มัธยม คุณสมนึกก็เริ่มสนใจเพลงสากล
พวงมาลัยพวกนี้พี่ชุนจะ
และเริ่มฝึกเล่นกีตาร์
อาจารย์มาขอบคุณเธอสองคนดิ
ที่โรงเรียน
พวงมาลัยพวกนี้จะไว้ห้องพระ
และเป็นพื้นที่ของเพลง
ดีจ้ะเฉพาะพวงมาลัยนี้ แล้วก็ต้นไม้ที่เราปักไว้ต้นไม้ต้นมงคลต้นใหญ่อะเป็นมงคล
เมื่อถึงวัยนั้น ทางราชดำเนินตอนบน
บุญให้พวกเราพวกเราคงจะเหน็ดเหนื่อยเบื้องหลังจริงๆสองคน
สถานที่เกิด
ลูกฉันด้วย
อยู่ใต้กับพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงศรัทธาในความเป็นองค์พระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง จึงทำให้คุณสมนึกมีจิตใจต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก โดยจะหาเวลาว่างจากการเรียนหนังสือ หารายได้พิเศษด้วยการนำสินค้าต่างๆมากมาย มาขายให้กับเพื่อนบ้าน เพื่อแบ่งเบาภาระให้กับ มันด้วยจากอาชีพ เช่น เศษเหล็ก เศษขวด เศษกระดาษ ครั้งหนึ่งในชีวิตของชายไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คุณสมนึกได้รับใช้ชาติด้วยการรับราชการเข้าเป็นทหารเกณฑ์ในสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง จังหวัดลพบุรี หลังจากออกจากราชการทหาร คุณสมนึกก็ยังคงยึดอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการขายเทปคาสเซ็ต กาแฟ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จึงตัดสินใจออกขายสินค้าตามคาราวานสินค้า และงานกาชาดตามจังหวัดต่างๆ แล้วจึงเริ่มมาเป็นผู้จัดงาน